สวัสดีครับ พบกับผมส้มเช้งครับ AC Power กับช่อง เอ ซี Channel ช่องสำหรับคนรักรถ คนรักความปลอดภัยครับ ผมพาชมบรรยากาศในร้านก่อนคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ช่วงบ่ายๆ รอบสุดท้ายยามเย็นก่อนเลิกงานกับ รีโวลูกค้าต้องการติดตั้งกันโคลงหน้าหลังแต่ประเมินช่วงล่างไม่ได้โช้คเสีย แต่ลูกค้ายังไม่พร้อมที่จะจัดโช้คเลยจัดกันโคลงหลังไปก่อน สำหรับรถคันรถตู้คันด้านหลัง คันนั้นรถเป็นรถ camping car มาจัดช่วงล่าง full set ครับ ตอนนี้เรากำลังจัดเซตระบบแหนบอยู่ รถบ้านนี่เราทำทุกวันนะครับ เรียกว่าทำทุกวันจริงๆ เป็นรถบ้านจากแคลรี่บอยคันนี้เซตเต็มระบบครับ full option และนำเสนอเลยกับคันนี้ครับ ตามผมมาชม สำหรับรถ New FORTUNER นะครับ เพื่อความหล่อเหลาในยุคนี้ ชั่วโมงนี้ล้อแม็กเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเพิ่มความหล่อให้กับรถ คันนี้จัดเต็มครับ ของเดิมเป็นล้อ ที อี ลูกค้าบอกว่าเบื่อลาย อยากได้ใหม่ๆ มันต้องตามเทรนครับ เทรนชั่วโมงนี้ อาร์ จี ศูนย์ หก เอส ตัวนี้สีพิเศษสี custom เป็นสี Kevlar ฝา center cap ตรงกลาง ผมให้ดูนะครับ ฝา center cap ตรงกลางโคตรหล่อ จะสวยไปกว่านี้ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีฝา center cap ตัวนี้ คันนี้เติมเต็มด้วยระบบเบรก คันนี้จัดเป็นจานเบรก สามแปดศูนย์ พร้อมคาลิเปอร์ สิบแปด แซด ครับสีทอง สวยๆหล่อๆ สายถักเฮลพร้อมไล่ระบบ ชุดนี้จบไปที่แสนกลางๆ ฝากติดตามชมอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์กับอีกหนึ่งบริการจาก AC Power ครับ